กูเพิ่งถึงที่ทำงานเมื่อกี้เอง กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ ตื่นนานยังเนี่ย
แม่งเนี่ยแม่งงานที่ผ่านแต่งานงานแม่งไม่มีใครอยู่พักเลยโอ้ไม่ไหวว่ะ
โอ้
แม่ง
เฮ้ย
โอทีทำแม่งก็ไม่เคยได้มาสายแม่งก็หักเงิน โรงงานนรกชัดๆสวัสดิการมาม่าแม่งเดือนละสามห่อจะไปพอกินเลยวะเนี่ย
มึงเงียบกว่านี้
อะไรวะ
เฮ้ยแฟนกูโทรมาว่ะ
โอ้ยแม่งตกใจที่อะไรนักหนา
อืมนึกว่าแม่ตาย
ก็บอกแล้วว่าอยู่กับเพื่อนกันตั้งหลายคน เสียงมันก็ดังมันก็ไม่ได้ยิน ไม่เชื่อนะเดี๋ยวลองดูเลย เป็นไงเห็นไหมก็บอกแล้วว่าเพื่อนอยู่หลายคนเสียงมันก็ดัง โอเคจ้ะเดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวตอนเย็นโทรไปนะ จ้า เป็นไง
มึงนี่นะมีแฟนดีๆอยู่แล้วอ่ะยังทำตัวอย่างนี้อีกเดี๋ยววันไหนเขาจับได้อะจะรู้สึก ใช่ แม่งเอ้ยร้ายชิบหาย ไอ้มอส ไปไหนอ่ะ จะไปกินกาแฟไปด้วย
มึงอะ
ทำงานไปนะ
พวกแม่งไร้สาระว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอมีแฟนไม่ใช่เหรอ
แฟนที่ไหนเราไม่มีแฟน
เรานี่ไงแฟนเธอ
เฟือง
ตั้งแต่นาทีนั้น นาทีที่คนอย่างฉันทำเธอเสียใจ ในวันที่เธอหายไป ใจก็หายไปพร้อมเธอ ตลอดเวลานั้น ก็ทำได้เพียงแค่ฝันรอวันได้เจอ
แล้วนี่ไงแฟนเธอ
จะบอกว่าพลั้ง จะบอกว่าเผลอ จะบอกว่าขอโทษเธอจากใจ ให้กอดเธอได้ไหม อภัยกันสักครั้ง รับฟังบางคำที่ฉันมี ขอเพียงเธอยอมให้โอกาสฉันที จากนี้ให้เธอเชื่อใจ ให้กอดเธอได้ไหม ให้แก่ตัวสักหน ฉันยินดีเป็นคนใหม่ ชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ข้างกายทำให้ซึ้งว่าไม่มีใคร เหมือนเธอ
ที่ถ้าไม่มีปัญหาก็คงไม่มาใช่ปะ ในเมื่อมึงยังรักมันอยู่อ่ะ กูว่ามึงควรกลับไปหามันนะ
เกิดมาก็ต้องทำงาน ชีวิตไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นกันต่อไป
สัตว์ แม่งเก้าอี้แม่งหาเรื่องกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยว่าแล้ววันนี้ไปดิ้นกัน
เดอะพิ
เดี๋ยวพิม
ม
ไอ้นี่ก็ไม่ต้องซึมไป
โอ้โห
เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
งานเลยรีบเลยรีบทำงานเลย
เฮ้ยมึงแหวนที่มาเฟืองให้กูหายว่ะมึงช่วยกูหาหน่อยดิ
อ้าว
มึงเอาไปไว้ไหนมึงคิดดูดีๆ
เออเฮ้ย
มึงวางตรงนี้เหรอจะบ้าแล้ว
แล้วมึงจะแคร์ทำไมวะแต่แค่แหวนแฟนเก่า เลิกแล้วไม่ใช่ไง
ไม่รู้หรอก แหวนที่มาเฟืองให้กูอ่ะมีความหมายกับกู กูก็อยากเก็บมันไว้เป็นความทรงจำดีๆ
เอาวะมึง
มึงช่วยกูหาดิ
มึงพูดขนาดนี้เดี๋ยวกูช่วยหา
คนอย่างมึงพูดคำนี้เป็นด้วยเหรอวะ ความทรงจำดีๆ มีความหมายกับกูโห ที่ตอนมีเขาอยู่อ่ะไม่เห็นค่าหรอกมึงอ่ะ
เออ
อยู่ไหนวะ
มึงเตะเข้าห้องนู้นป่ะวะ เชี่ยมืดว่ะเปิดไฟก่อนสวิตช์อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีว่ะ มองเหี้ยอะไรวะ มึงมองเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อุ้ยเหี้ย
ที่รัก เรายังรักกันใช่ไหม และเธอยังไม่เคยเปลี่ยนผันไป ในหัวใจ เราต่างยังมีกันที่รัก เธอไม่รักเขาใช่ไหม ผ่านมาเป็นแค่เพียงเธอพลาใจ ไปชั่วคราว ที่สุดเราจะมารักกันใหม่